ขอน้ำเย็นๆกินสิ
สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บสลัดกรีนโอ๊ตนะครับ ไปกินกับเนื้อย่าง หลังจากปลูกสลัดกรีนโอ๊ตมาได้ ประมาณเดือนกว่าๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ผักปลอดสารพิษนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะครับ เตรียมผักไว้กินกับเนื้อย่าง เราก็มาล้างกันนะครับ
ขอน้ำเย็นๆกินสิ อันนี้คือกับ
โอเคงั้น
โอ้ร้อนร้อนร้อนเปิดแล้ว
อ่ะ น้องซัน
นี่นะคะเป็นกับข้าวแล้วก็มีผักด้วยนะคะที่เราปลูกกันเองเลยค่ะนี่นะคะเป็นผักอย่างนี้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะไปกินละ อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มต้องกินก่อน
เอาพ่อจะกินด้วยเนี่ย
โอเคเออ
พอแล้วลูก
เดี๋ยวเรามากินกัน
เดี๋ยวเราไปกินกันก่อน
นี่นะคะ เดี๋ยวเรา
คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะ
อ้าว
คลิปนี้ขอบคุณค่ะครับ
ขอตัวไปกินก่อน
โอเคครับ บ๊ายบาย
ขอตัวไปกินทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย